อาจารย์เอี่ยมเป็นหมอผีชื่อดังทางด้านวิชาการต่อสู้และคาถาอาคมอันเข้มขลัง แต่ก็ยังพลาดพลั้งถูกภูตร้ายในร่างของหมีควายทำร้ายเอาจนขาข้างซ้ายพิการ แต่แกก็จัดการกับวิญญาณร้ายในร่างหมีควายลงได้ และเนื่องจากความพิการอาจารย์เอี่ยมจึงตัดสินใจรับเด็กหนุ่มกำพร้าคนหนึ่ง ชื่อไอยอดมาเป็นลูกศิษย์แม้จะดูไม่ใคร่ฉลาดนัก แต่ไอยอดมีความซื่อสัตย์และชอบช่วยเหลือคนอื่นซึ่งนับเป็นคุณสมบัติที่รับเป็นลูกศิษย์ได้ เช้าวันหนึ่งไอยอดวิ่งหน้าตาตื่นมาหาผู้เป็นอาจารย์ อาจารย์แย่แล้ว แย่แล้วครับ
เกิดอะไรขึ้นวะ
ก็นางผินน่ะสิมันนอนตายแหงแก่อยู่ที่หน้าบ้านของมันน่ะ กำนันจ้อยไปเจอเข้าพอดีอ่ะแกว่านางผินมันน่าจะถูกสัตว์ร้ายฆ่าตายอ่ะ
ถ้าเป็นสัตว์ร้ายก็ต้องไปตามพรานเกิดสิโว้ย
พรานเกิดก็อยู่ที่นั่นแล้วจ้ะ พรานเป็นคนบอกให้กำนันมาตามอาจารย์ไปดูอ่ะ อาจารย์เอี่ยม จึงรีบไปที่เกิดเหตุสภาพศพของนางผินมีแค่ท่อนบนเท่านั้นส่วนท่อนล่างหายไป กำนันจ้อยเองก็บอกว่าหาส่วนนั้นไม่เจอ ไม่รู้ว่าตัวอะไรมากัดมัน ไม่เหมือนรอยเสือหรือรอยหมีกัด ข้านึกตังหงิดใจ และบอกให้กำนันไปเชิญอาจารย์มาดู อาจารย์เอี่ยม ก้มลงพิจารณาดูรอยกัด ขาดครึ่งท่อน ตรงสะเอวของศพ
นี่มันรอยขย้ำของไอ้เข้นี่หว่า ส่วนอื่นไม่มีอะไรเสียหายเลยดูแถวนี้สิ เหมือนนางผินมันจะถูกลากตวัดไปมาเลือดสาดกระเซ็นเป็นวงเลย
เฮ้ยอาจารย์ไอ้เข้ที่ไหนมันจะขึ้นมาฟัดคนถึงหน้าบ้าน บึงก็อยู่ห่างออกไปตั้งหลายกิโล
ก็ไอ้เข้ที่มันไม่ต้องอยู่ในน้ำมาสิ นี่มันรอยขย้ำของไอ้เข้ชัดๆ
ไอ้เข้ที่มาอยู่ในน้ำมันมีด้วยเหรออาจารย์
ไอ้เข้ที่มีวิญญาณผีตายโหงสิงอยู่ในร่างไงล่ะ กำนันจำเรื่องเล่าในตำนานของบ้านเราได้หรือเปล่า
เฮ้ยข้าจำได้ปู่ข้าเคยเล่าว่าที่บึงมีจระเข้ตัวใหญ่มันขึ้นมางาบเอาคนหาปลาลงไปกินต่อมาก็คาบเอาพระธุดงค์ที่มาปักกลดอยู่ที่ริมบึงไปกิน แต่ก็มีนายพรานคนหนึ่งมาล่าจระเข้ตัวเนี้ย พรานใช้หอกแทงมันแล้วมันก็จมหายไปตั้งแต่นั้นมามันก็ไม่เคยขึ้นมาให้เห็นอีกเลยอ่ะ
แต่มันจะใช่ไอ้เข้ในตำนานตัวนั้นไหมล่ะ
นางผินมันอาจจะถูกคนทำร้ายฆ่าตายเอาก็ได้นะ
ข้าก็แค่สงสัยเท่านั้นแหละ เพราะถ้าเป็นคนร้ายจริง มันใช้อะไรมาทำร้ายนางผิน จนขาดครึ่งท่อนแบบนี้ได้ แถมยังหาท่อนล่างของศพไม่เจอ
เอาละ เรื่องนั้นเอาไว้ที่หลังเหอะ เอาศพของนางผินกลับไปที่วัดกันก่อน ทำศพมันเสร็จค่อยมาหารือเรื่องนี้กันอีกที
เสร็จจากงานศพอันชวนสยดสยองของลูกบ้าน กำนันจ้อยก็เรียกประชุมหารือทันที โดยมีหัวหมู่เปล่ง ที่ทางการส่งมาเข้าร่วมหารือด้วย อาจารย์แน่ใจนะว่าเรื่องนี้มีจระเข้เป็นฆาตกร หัวหมู่เปล่ง ผู้เชื่อในลูกซองของตัวเอง มากกว่าเรื่องแบบนี้เอ่ยท้วงขึ้น
มันเป็นข้อสันนิษฐานของข้า ยังไม่มีอะไรมายืนยันทั้งนั้นน่ะจระเข้ที่ว่าก็เป็นเรื่องในตำนานคงต้องหาหลักฐานมาสนับสนุนกันต่อไป
หมู่บ้านนี้ ตั้งแต่อาตมามาจำพรรษาอยู่ที่วัด ก็ไม่เคยมีเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้น ถ้าเป็นจระเข้ผีมากัดคนจริงแล้วทำไมมันอาละวาดเอาตอนนี้ เป็นเรื่องที่อาตมาฝากไว้ให้คิด หลวงตาเปี่ยม ให้ข้อคิดไว้ซึ่งทุกคนเองก็ยังคิดกันไม่ตก หลายวันผ่านไปพร้อมกับไม่มีสิ่งใดคืบหน้าเลย จนหัวหมู่เปล่งกลับไป ในที่สุดอาจารย์เอี่ยมจึงตัดสินใจเรียกไอ้ยอดให้มาคุยกัน
ไอ้ยอด เอ็งก็ร่ำเรียนวิชามาจากข้ามาพอสมควร ถึงเวลาที่เอ็งจะได้พิสูจน์วิชาที่ข้าสอนให้แล้ว
พิสูจน์ยังไงล่ะครับอาจารย์
ความจริงแล้วคนร่ายคาถาปราบจระเข้ และคนที่ใช้อาวุธปราบมัน น่าจะเป็นคนเดียวกัน ซึ่งคนคนนั้นก็ควรเป็นตัวข้าเองเนี่ยแหละ แต่เอ็งก็เห็นแล้วว่าข้าเนี่ยแข้งขามัน แค่จะเดินก็ยังลำบากเลยขืนไปสู้กับจระเข้ข้าคงโดนมันงาบคาบไปแดกเสียก่อน ดังนั้นเหลืออยู่ทางเดียวคือข้าจะร่ายคาถาส่งพลังให้กับเอ็งอยู่บนบก ส่วนเอ็งก็ลงไปสู้กับจระเข้แทนข้า
ไอ้ยอดถึงกับผวา มันเบิกตาโพง มองหน้าอาจารย์เย้ย แต่ว่า ข้ายังเรียนวิชาได้แค่งูปลาปลาเท่านั้นเองนะครับไม่เท่าไหร่เลยนะอาจารย์
เรื่องนั้นนะข้าก็รู้ ข้าถึงจะคอยช่วยเอ็งอยู่ข้างบนข้าส่งพลังจิตไปช่วยเอ็งได้
ไม่เอาดีกว่า ขืนกระทำเนี่ย มันเท่ากับข้าฆ่าตัวตายชัดๆเลยนะ
อ้าวไม่มีตาดำแล้วเหรอ มีแต่ตาขาว เนี่ยรู้ไหม ถ้าถึงคืน15 ค่ำเมื่อใดมันก็จะออกมาฆ่าคนอีกถ้าเอ็งไม่ทำแล้วใครมันจะทำ ทำเพื่อหมู่บ้านของเราเถอะนะ
ก็ให้ตำรวจเขาจัดการไม่ดีก็เหรอเขามีหน้าที่พิทักษ์สันติราษฎร์นี่นา
ให้ตำรวจไปจับผีมึงจะบ้าเหรอฮะ มันจะจับยังไงหัวหมูก็กลับไปแล้ว จับผีมันก็ต้องใช้หมอผีสิวะ ที่ข้ามั่นใจว่าเป็นฝีมือของจระเข้ผีตัวนั้นก็เพราะปู่ข้าเคยบอกว่า หากวิญญาณผีตายโหงในตัวมันแกร่งกล้ามากพอสมควรแล้ว มัน จะขึ้นมาล้างแค้นในพรานที่เคยทำร้ายมัน ซึ่งก็คงเป็นใครสักคนในหมู่บ้านของเราเนี่ยแหละ
อย่างไรก็ดี ปรากฏว่าไอ้ยอด ไม่ยอมทำตามที่อาจารย์เอี่ยมต้องการ ซ้ำมันยังหายตัวไปจากหมู่บ้านเอาดื้อๆ เมื่อถึงวันขึ้น15ค่ำ อาจารย์เอี่ยมจึงจำใจต้องใช้คาถา เรียกวิญญาณผีตายโหงในตัวจระเข้ให้ออกมา แกไปทำพิธีที่ริมบึง พร้อมทั้งพรานเกิดกับกำนันจ้อย รวมทั้งชาวบ้านอีกจำนวนหนึ่ง กำนันจ้อย มองดูแข้งขาอันพิการของอาจารย์เอี่ยม ยังนึกเป็นห่วง ด้วยรู้ดีว่าถ้าต้องปะทะกับจระเข้ยักษ์ตัวนั้น อาจารย์เอี่ยมย่อมตกอยู่ในฐานะที่เสียเปรียบ
ข้าจะคอยช่วยอาจารย์เอก ถ้ามันโผล่ขึ้นมา ข้าจะเอาตะข่ายที่ทำขึ้นเป็นพิเศษเนี่ยเหวี่ยงไปคลุมตัวมันไว้ ให้อาจารย์จัดการกับวิญญาณผีใต้โหงในตัวมันให้ได้ มันจะได้ง่ายขึ้นอีกหน่อย
อาจารย์เอี่ยมพยักหน้า แกเก็บงำความหนักใจ ไว้ใต้สีหน้าอันเรียบขรึม พิธีเรียกจระเข้ผีดำเนินไป ท่ามกลางความรุ้นระทึก ว่าจะมีจระเข้ขึ้นมาจริงหรือไม่
มันต่อต้านคาถาของข้า รอเวลาให้พระอาทิตย์ตกดินไอ้เข้ผีตัวนี้มันร้ายมาก
ทุกคนจึงรอคอยต่อไป ขณะที่ความมืดเริ่มคืบคลานมาปกคลุม กำนันจ้อยสั่งให้สุมไฟกองใหญ่ จนสว่างไปทั่ว พลัน กลิ่นเหม็นคาว ราวกับมีเมือกของสัตว์จำนวนมาก มากองรวมกันก็โชยมา
แขกของเรามาแล้ว
อาจารย์เอี่ยมพูดลอดไรฟัน ทันทีนั้นสายน้ำเบื้องหน้าก็มีร่างของจระเข้ตัวใหญ่ โผล่หัวขึ้นมาอย่างช้าๆ ท่วงท่าและดวงตาแดงวาวของมันทำเอาทุกคนถึงกับเย็นสันหลังวาบต่างยืนตะลึง มองแทบลืมหายใจเลยทีเดียว เว้นแต่อาจารย์เอี่ยมที่ลุกขึ้นคว้าหอกมาถือ แกเดินเขยก ไปยืนจ้องหน้ามัน และดูเหมือนมัน ก็พุ่งความสนใจมาที่หมอผีขาพิการเพียงคนเดียว มีเสียงดังออกมาจากร่างของจระเข้ เป็นเสียงที่เย็นเยือก
ไอ้เอี่ยมไอ้พรานชั่ว ถึงเวลาที่กูจะคิดบัญชีแค้นกับมึงเสียที
อาจารย์เอี่ยมถึงกับชะงักไป ที่แท้ตัวแกเองคือนายพรานที่ใช้หอกทำร้ายมันในชาติก่อน
อ๋อ ที่เอ็งฆ่าคนก็เพื่อจะให้ข้ามาที่นี่สินะ
ฉลาดดีนี่ เอ็งมาสู้กับข้าอีกสักครั้ง คราวนี้ วิญญาณผีตายโหงในตัวข้า พร้อมที่จัดการกับเอ็งแล้ว อาจารย์เอี่ยมไม่สนใจจะต่อปากต่อคำกับมัน หันไปบอกกับพรานเกิด
พรานอย่ามัวยืนตะลึงเวียงตะข่ายไปคลุมตัวมันเร็ว
พรานเกิดได้สติ เขาเหวี่ยงตะข่ายไปคลุมร่างจระเข้ยักษ์ทันที
ทุกคน ยิงมาเร็ว
กำนันจ้อยเองก็ตะโกนบอกให้ยิงไปยังร่างที่ถูกตะข่ายพันจนยุ่งเหยิง จระเข้สะบัดร่างอันใหญ่โต ปัดปลายหางเหวี่ยงฟาดไปมาตะข่ายนั้นก็เป็นอันขาดกระจุยลง โดยที่อาจารย์เอี่ยมไม่ทันสะกดวิญญาณผีในตัวมันได้สำเร็จพริบตาเดียวมันก็ดำหายไปในสายน้ำและกอสวะ กระสุนปืนทำอะไรมันไม่ได้ ตะข่ายก็เอามันไม่อยู่
ลองเป็นแบบนี้ มันไม่ยอมขึ้นมาให้เราจัดการแน่ ข้าจำเป็นต้องไปจัดการมันเองซะแล้ว
แล้วอาจารย์จะลงไปสู้กับมันในน้ำได้ยังไง เดี๋ยวก็จมน้ำตายหายไปกับมันหรอก
ใครว่าข้าจะลงไปสู้กับมันในน้ำ ข้าจะลงแพไป แล้วก็ร่ายคาถาเรียกมันขึ้นมาอีกครั้ง
โอ้ยคิดได้ไงเนี่ย มันอันตรายมากเลยนะอาจารย์
ทำไงได้ มีแต่วิธีนี้เท่านั้นน่ะ ข้าถึงจะกำจัดมันลงได้ มันมีความแค้นกับข้า แล้วมันต้องไม่ปล่อยชาวบ้านทุกคนไปแน่ๆเลย
งั้นข้าจะไปช่วยอาจารย์ด้วยอีกคน
เฮ้ยอย่าเลย ถ้าเกิดข้าพลาดเป็นอะไรไป ก็คงต้องพึ่งพรานเกิดนี่แหละ ที่จะช่วยชาวบ้านต่อไป
อาจารย์ ข้าจะไปสู้กับมันเอง ทุกคน หันไปมองทางเสียงไอ้ยอด ที่เดินเข้ามาด้วยท่าทางเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ สะพายดาบไว้ที่ด้านหลัง ในมือทางซ้ายถือมีดสั้นมือขวา ยื่นไปขอหอกยาวมาจากอาจารย์ ข้าพร้อมแล้วล่ะอาจารย์ อาจารย์เอี่ยมมองดูลูกศิษย์ ทั้งแปลกใจและดีใจ
เนี่ย เอ็งไม่กลัวตายแล้วเหรอ
ที่อาจารย์กับพรานเกิดยังไม่เห็นกลัวตายเลยแล้วทำไมข้าจะต้องกลัวตายมากกว่าคนอื่นด้วย ชีวิตคนมีค่าเท่าเทียมกันแต่ถ้าชีวิตข้า มีคุณค่าต่อคนอื่นอีก มันก็คงจะดีกว่าชีวิต ที่อยู่อย่างขี้ขลาดไปวันๆไอ้ยอดตอบกลับมาอย่างมุ่งมั่น แล้วมันก็ก้าวเข้าไปหาอาจารย์เอี่ยม ที่ยื่นหอกยาวเล่มหนึ่ง ให้แก่มันอย่างเต็มใจ
ไปทำภารกิจเพื่อหมู่บ้านของเรา ถ้าเราทุกคนร่วมมือกัน ต่อให้มีจระเข้ผีอีก1,000 ตัว เราก็ต้องกำจัดมันได้สำเร็จ
อาจารย์เอี่ยมอธิบายให้พรานเกิดเข้าใจถึงสิ่งที่แกและไอ้ยอดกำลังจะร่วมมือกันทำ
พรานช่วยคุ้มกันร่างข้ากับคนบนตลิ่งเอาไว้ ไอ้ยอดมันจะลงไปใช้อาวุธแทงที่ดวงตามัน เพราะต่อให้มันอยู่ยงคงกระพันแต่ดวงตาของมันคือจุดอ่อน ข้าต้องร่ายคาถาส่งพลังให้ไอ้ยอดมัน
จากนั้นไอ้ยอดก็ค้ำถ่อแพไปที่กลางบึง อาจารย์เอี่ยมนั่งบริกรรมคาถาเรียกวิญญาณผีตายโหงในตัวจระเข้ให้ขึ้นมาไม่นานพรายน้ำก็ผุดขึ้นมาปุดๆทันใดนั้นไอ้เคี่ยม ก็โผล่ทะยานขึ้นเหนือน้ำมาทันควัน เหมือนมันตั้งใจจะใช้ลำตัวอันใหญ่โต จมแพน้อยของไอ้ยอดลง อาจารย์เอี่ยมสวดคาถาเร่งพลังไม่หยุด ไอ้ยอดถือหอกกระโจนขึ้นไปยืนอยู่บนหลังจระเข้ จะปักหอกลงบนหลังของมัน เพื่อใช้เป็นหลักยึด มันสะบัดหัวฟาดหางพยายามจะคาบตัวไอ้ยอดแต่ไอ้ยอดกลับหลบได้ทัน มันจึงใช้หางฟาดแทน ไอ้ยอดถึงกับส่วนเซ เกือบตกจากหลังของมัน เมื่อได้จังหวะไอ้ยอดปักหอกลงบนหลัง กระชากดาบจ้วงแทงไปที่ดวงตาของมัน อาจารย์เอี่ยมเร่งสวดคาถาแทบไม่หายใจ จระเข้ร้ายดิ้นรนจนเกิดคลื่นน้ำ โถมซัดไอ้ยอดจมหายไป ท่ามกลางความใจหายใจคว่ำของทุกคน ครู่เดียวไอ้ยอดก็พุ่งตัวขึ้นมาจากน้ำมายืนบนแพ ขว้างมีดสั้นไปปักดวงตาอีกข้างของจระเข้ มีเสียงร้องดังโหยหวนก่อนเงาสีขาวจะพุ่งไปจากร่างของจระเข้ แล้วร่างมันก็ระเบิดตูมขึ้น แรงระเบิด ทำให้ไอ้ยอดตกจากแพจมวูบไปในน้ำอีก อาจารย์เอี่ยมหยุดท่องคาถา ถลาไปดูที่ริมตลิ่ง ทุกคนวิ่งกรูกันตามไป ก่อนจะถอนหายใจอย่างโล่งอก เมื่อเห็นไอ้ยอดกำลังว่ายน้ำเข้ามาหาตลิ่ง พอขึ้นมาได้ก็นอนหงายแผ่หลา ท่ามกลางเสียงชัยโยโห่ร้องของทุกคน
ในที่สุดเอ็งก็ทำสำเร็จนะไอ้ยอด เอ็งนี่เก่งชิบหายเลยว่ะ
ทุกคนกล่าวชื่นชมไอ้ยอด และนับแต่นั้นมาก็ไม่มีจระเข้ผี โผล่มาอาละวาดอีกต่อไป ชาวบ้านต่างอยู่กันอย่างสงบสุข และไอ้ยอดก็ร่ำเรียนวิชา จนกลายมาเป็นอาจารย์ยอดจอมขมังเวท สืบต่อจากอาจารย์เอี่ยม